ดิฉันไม่คิดว่ามันเอารถเข้ามาได้นะคะเนี่ย Hiddenwoods จริงๆจ้ะ <laughs> ป่าแห่งความลับกับถนนอันเล็กจิ๋ว เออสามแยกเลี้ยวซ้าย ใช่ไหม อันนี้คือสามแยกเลี้ยวซ้ายก็ถูกแล้ว แล้วก็ตรงผ่านบ้านเล็กน้อย เจอรั้วสีเขียว แล้วก็เอารถเข้าไปจอด ขออภัยขออภัยนะ โอ้โห ดีนะเอารถเข้าไปได้ เดินไกลนะเนี่ยท่านไม่ได้เอารถเข้ามา ทีนี้เรากำลังเดินทางไปที่ Hiddenwood Homestay นะคะ ของบางกระเจ้า ที่บางกระเจ้า เอ้ย อันนี้ใช่หรือไม่ น่าจะใช่เลย จึ้งจึ้งจึ้งโอเค ถึงแล้ว แล้วจอดตรงไหน จอดตรงไหน คุณแม่ เอ้า จอดตรงไหนอะอันนี้คือจอดตรงไหนวะ โอเค แบบนี้แหละ น่าจะได้ ละมั้ง ไปเข้าที่พักกันครับ ฉันก็เดินเข้ามาแบบงงๆ ในดงความมืด แล้วมันไปยังไงต่อล่ะครับนี่ อยู่ห้องไหนครับนี่ ว้าว จึง ตึงรีวิวแบบกลางคืนเนี่ย แบบเราจะอยู่ในนี้ แล้วเหมือนมาเข้าค่ายไหมเนี่ย รีวิวห้องตอนเช้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่เราออกมาจากตรงนี้นี่ก็คือห้องพักเรานะคะ ถ้าเข้าประตูนี้ก็จะแยกออกเป็น2ห้องตรงชั้นนี้ แล้วก็ข้างบนน่าจะเป็นอีกห้องหนึ่งหรือเปล่า และนี่ก็คือทางที่เราเดินขึ้นมาเมื่อคืน แต่ตอนนี้สว่างแล้ว แล้วก็ทางเดินไปส่วนกลาง เดี๋ยวเราจะเดินไปดูสระว่ายน้ำกัน ฟิว เมื่อคืนฝนตกชุ่มฉ่ำเลย พอดีมันมีสกายวอล์กแบบนี้เหมือนเป็นบ้านหลังน้อยในป่าใหญ่ อันนี้เพื่อนบอกว่าไปส่วนกลาง แต่เราอยากรู้ว่าสระว่ายน้ำไปทางไหน เดี๋ยวค่อยไปถามเขาแล้วกัน ตึกนี้น่าจะเป็นตึกที่เราเดินผ่านมาเมื่อเช้า เอ้ยมาเมื่อคืนเนี่ยเลย น่าจะเป็นห้องอาหาร ขออนุญาตเปิดเข้าไปดูหน่อย หรือว่าเป็นส่วนกลาง สวัสดีค่ะ สามารถที่จะ เดินขึ้นไปชมวิวด้านบนได้ด้วย ว้าว เฮ้ยดีอะบรรยากาศดีมาก ฉ่ำเลย ว้าว เจอสระว่ายน้ำแล้วจ้า อยู่ตรงนี้นี่เอง เดี๋ยวเราจะลงไป ส่วนนี้ก็คือวิวแม่น้ำเจ้าพระยากับแดดที่ร้อนมาก อันนี้น่าจะเป็นทางเข้า cafe แต่ cafe ยังไม่เปิด ที่นี่เขามีจักรยานให้ยืมด้วยนะ กลับบ้านจ้ะ เหมือนเป็นบ้านตัวเอง ว้ายทับมด ถ้าเราลงไปตรงนี้ เราก็จะลงมาทางเดินตรงนี้ ถ้าตื่นเช้ามาแล้วเจอแต่ต้นไม้เขียวๆ บรรยากาศดีๆ อย่างนี้ทุกวัน มันจะฮีลลิ่งสุดๆ ชอบความ living room ของที่นี่มากเลย ดูดิ แล้วก็ บรรยากาศกระจกที่มีต้นไม้แบบนี้ แบบนี้ อันนี้คือที่เราขึ้นไปถ่ายรูปบน rooftop แล้ว living room เขาก็มีบอร์ดเกมให้เล่นด้วยจ้า ดีอ่ะ ถ้ามาหลายๆคนสนุกแน่ เฮ้ยเขามีหนังสือให้อ่านด้วยอ่ะ เฮ้ย แกเขามีหนังสือให้อ่านด้วยนะ น่ารักมากเลย อ๋อ โอเคค่ะ
แค่ตอนได้ เอานมไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
แต่ก็จะมีตัวนี้รัดเชือกให้น้องสาว
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ให้แก้ได้ไหม
ได้ค่ะ หนังสือเล่มหนึ่งมันจะมีแค่นี้ได้ด้วยเหรอ แต่ละหน้ามีแค่นี้จริงๆ เจอหนังสือเล่มนี้อีกแล้ว แมวยิ้มง่าย ใช่ว่าแตกสลายไม่เป็น และเพิ่มเติมคือเจอเล่มนี้เพิ่มขึ้นมา แมวตื่นสายมักจะโดนแมวตื่นเช้าคิดถึงก่อนเสมอ โน ฟิว ลองมองวิวธรรมชาติ อันนี้ก็คือทางเข้าออกที่พักที่เราผ่านมาเมื่อคืนนะคะ เราคิดว่าเขาจะให้จอดรถที่สนามบาสเกตบอลหรือสนามฟุตบอลอะไรข้างนอก แล้วก็เดินเข้ามา แล้วถ้าเดินเข้าก็ไกลอยู่นะ แต่เขาให้เอารถเข้ามาได้ ที่พักนี้ดีมาก ยกให้เป็นที่หนึ่งในดวงใจ <laughs> ที่พักใกล้กรุงเทพหนึ่งในใจฉัน